อาชาโอเคอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวแจก ไม่ได้แจกเงินนะคะ แจกตัวนี้ค่ะ
คืออะไรเหรอครับ
โอ้ยตัวนี้มันแก่แห้งได้ดีไหม
โอ้
โอ้
ยเอามาจากเมนเลยนะ
วิอันนี้เอายูอีหลีเนี่ยแบบว่ากินก้อนกินแอลกอฮอล์พวกนี้เลยตื่นเช้ามากผมแห้งสดชื่นมากบอกเลยหนึ่งเม็ดค่ะ
มา มาหนึ่งเม็ด
ไปค่ะ
ใช่ใช่ตัวที่เคย
ไปค่ะ
LIV-N
ใช่ตัวที่เคยกินครั้งก่อนใช่ไหมที่แบบ กินแล้วแบบตื่นเช้ามาผมคือยังได้เลยใช่ไหม
จะกินแบบไหนสายปาร์ตี้อย่างเรา
เฮ้ยเอาจริง
อันนี้ผสมอะไรคะ ใบอะไรคะ บอกเข้าไปค่ะ
โอ้โหอันนี้คือนี่เลยมีใบเนียมเขาบอกว่ามันเป็นแข็งของแสลงกับ
ใช่ ก่อนดื่ม
LIV-N เลยนะ คือตัวเนี้ยยิ่งกินคือคนที่ดื่มใบเนียมเนี่ยก็ยิ่งกินนะ
ยังไงอ่ะ
คือแล้วถ้าไม่มีไอตัวเนี้ย
เหรอ
ตื่นมาแห้งนะ ไอแสดงว่า
คือ
LIV-N นี่ปราบใบเนียมอยู่ใช่ไหม
เมื่อก่อนน่ะ กินแล้วน็อกใช่ไหมตอนนี้นะ
ใช่
กล้าท้าให้เอามาอีกรอบนึงเอาอยู่แน่นอน
เดี๋ยวลองดูลองดู เรามาลองกันดูนะว่าพรุ่งนี้
แต่จริงๆอ่ะ แต่คือดีจริง ๆ นะ อ่า ไม่ได้แค่เรื่องแฮงค์นะ ตื่นมาแบบเราไม่ปวดเข่าเลยนะ ถ้าใคร
อ๋
อ๋
ที่สายดื่มนะ
อ
อ
มันมันกินก่อนแล้วก็กินหลังได้
ใช่ ใช่กินก่อนกินหลังได้ไม่มีปัญหา
อ๋อ
แต่ว่าบางทีเคยเป็นไหมตื่นมากินอะไรแบบกินแอลกอฮอล์พวกเนี้ยตื่นมาแล้ว
สุดยอด
เออ
ปวดเข่าเคยเป็นไหม
เออเป็น
ไม่ปกติก็ปวดอยู่แล้วนะ เพราะโดยโดยโดยวัยแล้วมันก็ปวดอยู่แล้ว
มันล้างพิษในตับด้วยใช่ไหมไอ้พวกเนี้ย
แสดงว่าตัวนี้ช่วยได้ขนาดนั้น
อันเนี้ยขนาดแค่วัยจะห้าสิบใช่ไหมอันเนี้ยสามสิบต้นๆยังปวดเลย
อ่าฮะ
แต่ถ้าหากว่าใครที่แบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันอยาก fresh อะไรอย่างงี้นะคะก็แนะนำให้กินนะคะ
อืม
อันนี้อันนี้พูดเรื่องจริง
เอาโอเคขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวต้องลองเลยนะครับเนี่ย
แจกเลยนะคะแจกเลยนะคะกินกับแอลกอฮอล์ได้เลยค่ะ
เราไม่มีน้ำแต่เรากินแบบนี้ได้
ไม่มีปัญหาค่ะ
อื
แจกเธอได้เลยค่ะ
ม
อ่าเรียบร้อยครับ
หนึ่งเม็ดค่ะพี่แจ๊ค
อ่า LIV-N เนาะเขาท่า
โอเค อย่าลืมนะคะ
ไม่เคยเป็นพรีเซนเตอร์
อ่าสาย สายปาร์ตี้หรือว่าไม่ปาร์ตี้ปวดหัวเข่าปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็กินกับน้ำพริก
เอาอยู่ได้เลยนะคะ
อุ้ยมันแบบใหญ่นะ
อย่าลืมค่ะวันนี้บำรุงตับได้ดี
ดีมาก อือหือ
อ่ะ
ยอด
เชิ
เย้
ญ